สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระนางพญานะครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดิน ของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับอำเภอวังน้อยอยุธยา ซึ่งก็ก็ก็เป็นพระที่ที่หายากนะครับ เป็นพระที่ที่หายาก อันนี้ผมลองเทียบไซส์ให้ดูกับเหรียญบาทปกติที่เราใช้อยู่กันทุกวันนี้นะครับ เป็นองค์เล็กนะครับ องค์เล็กกว่าพระเนื้อผงนะครับ เล็กกว่าพระนางพญาเนื้อผง อันนี้เอามาเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูพระ คนคนพื้นที่นะครับอ่าดูนิ้วผมก็ได้เนี่ยครับ คนพื้นที่ก็จะมีมีใช้กันเยอะนะครับ มีใช้ก็ก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับ ก็คือมีน้อยอ่ะก็คือเหมือนหลวงพ่อสร้างสร้างแจก แล้วก็บางคนก็ก็ไม่กล้าเล่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอ่าแท้หรือเปล่าทันหลวงพ่อหรือเปล่า แต่แต่คนในพื้นที่มีนะครับ ผมก็อยู่ในพื้นที่เนี่ยครับ เนี่ยผมก็มีนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่มีก็ได้รับแจกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อออดอยู่แล้วนะครับ พระเนื้อดิน แล้วก็ราคาก็ถูกกว่าพระเนื้อผงนะครับ ก็อาจจะด้วยสาเหตุของความนิยมนะครับ นิยม ก็มีน้อยก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ มีมากก็นิยมก็คือในวงการพระเขาก็เขาก็ถ้ามีพระหมุนเวียนกันในในวงการนะครับ เขาก็จะเล่นซื้อขายกันได้นะครับ ส่วนพระที่หายากเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บนะครับ เก็บ นี่องค์เล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้ผมส่องดูความเก่าแล้วเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ ผมดูความเก่าแล้ว เช็คดูความเก่าดูอะไรแล้วเปรียบเทียบกับพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ อ่าที่เป็นพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนี่ยที่สร้างปีสองพันห้าร้อยเนี่ยว่าองค์นี้เก่ากว่านะครับ องค์นี้เนื้อเนื้อเนื้อเก่ากว่านะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนี่ยเอามาให้ดูเนื้อดินเนี่ยผมไม่เคยทำคลิปนะครับ เนื้อดินไม่เคยทำคลิป อันนี้เพิ่งมาทำครั้งแรก อันนี้สภาพสวยสมบูรณ์ แต่แต่หน้าหน้ามีรอยบากนิดนึงนะครับ อันนี้พิมพ์อย่างนี้เลย ไม่มีพระเกจิองค์ไหนทำนะครับ มีหลวงพ่อออดทำนี่แหละพิมพ์เนี่ยทรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาส่องให้ดู ครั้งแรกที่ทำนะครับ มองเห็นเม็ดดำๆไหมครับเนี่ย เม็ดดำๆเนี่ยอย่างเงี้ย วงการพระก็เรียกหมัดไฟนะครับเนี่ย พระเนื้อดินเผานะครับ เนื้อดินเผา พระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษก็ก็จะมีเหมือนกัน เดี๋ยววันหลังมีว่าเวลาผมจะมาส่องให้ดูเทียบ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 ให้ดูนะครับ เทียบเนื้อ เนี่ยที่ที่โดนไฟแล้วคือ คือเหมือนในเนื้อดินเนี่ยเขามีแร่ธาตุนะครับ พวกพวกแร่อะไรอ่ะอ่าเฮมาไทต์อย่างเงี้ยนะครับ ที่อยู่ในเนื้อดินเนี่ยพอโดนไฟเผาเนี่ย มันก็จะเกิดปะทุขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกหมัดไฟเนี่ยลักษณะโดนไฟเผาเนี่ยรอยลานนะอันนี้หน้าหน้าไม่ค่อยสวยนะครับ เนี่ยดูลักษณะความเก่าถ้าใครดูความเก่าเป็นจะรู้เลยถ้าเทียบกับเนื้อยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนี่ย องค์นี้จะเก่ากว่า เนี่ยลักษณะเนื้อดิน เนี่ยครับเม็ดไฟดำๆอ่าหมัดไฟหมัดไฟนะครับเนี่ยเขาเรียกหมัดไฟเม็ดดำๆจะผุดขึ้นมาคือแก่ไฟนะครับ ถ้าพระเนื้อดินเนี่ยถ้าองค์ไหนที่แก่ไฟเนี่ย แก่ไฟก็คืออยู่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้ไฟมากๆเข้าเนี่ยหมัดไฟจะขึ้นแล้วก็เนื้อจะออกโซนเขียวนะครับ เนื้อเขียว ถ้าพระอ่อนไฟเนี่ย พระเนื้อดำเนี่ยอาจะออกเนื้อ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 ดำดำ พระอ่อนไฟนะครับจะออกเนื้อดำ ถ้าแก่ไฟจะออกเนื้อเขียวพระกรุก็เหมือนกันครับพระกรุก็เหมือนกันพระลำพูนพระ กรุไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าแก่ไฟก็จะออกโซนเนื้อเขียว เดี๋ยวส่อง อันนี้องค์เล็กนะครับผู้หญิงใช้ได้ เนี่ยเลี่ยมทองก็ไม่เปลืองทองด้วยครับ เนี่ยดูลักษณะดูผิวพรรณ การปะทุของแร่เฮมาไทต์นะครับหรือว่าแร่อะไรต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยเรียกหมัดไฟเป็นหมัดไฟองค์นี้พระองค์นี้ก็ไม่เคยใช้ ผมก็ เนี่ยครับเนี่ยปะทุขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเหมือนก้อนกรวดโดนความร้อนแล้วปะทุขึ้นมาตรงนั้นนะ อันเนี้ยเป็นลักษณะพระแก่ไฟ เนี่ยขอบข้าง ขนาดพระไม่เคยใช้นะครับเขายังเขายังแสดงความเก่ามาให้เราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ย ใครที่ดูความเก่าเป็นก็จะเข้าใจ เรื่องความเก่าก็พูดยากนะอันนี้เป็นรอยเนี่ยเป็นรอยครูด ต้องคนที่ศึกษาจริงๆนะครับเรื่องความเก่าเนี่ยถึงจะเข้าใจความเก่ากับความสกปรกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เลอะเลอะเทอะเทอะแล้วก็บอกว่าเก่าไม่ใช่นะครับ พิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับอันนี้ปางมารวิชัย นะครับลักษณะการวางแขนวงแขนต่างๆเนี่ยก็เหมือนพระเนื้อผงนะครับ เหมือนพระเนื้อผงของหลวงพ่อออดนั่นแหละเนี่ยลักษณะขึ้นไปนะ เส้นซุ้มขึ้นไปนี่เขาเรียกว่าเป็นพระพิมพ์นางพญานะครับ ก็ก็เพราะว่าไปเหมือนกับพระนางพญาพิษณุโลกนะครับคนก็เลยเรียกพระนางพญา จริงๆก็เป็นพระพุทธนั่นแหละครับพระพุทธปางมารวิชัยนะครับ เนี่ยเทียบกับนิ้วผมเนี่ยนิดเดียวเอง แล้วก็หนาด้วยพระเนื้อผง แก่ไฟนะครับออกเนื้อเขียวแล้วจะเริ่มเขียวแล้ว อันนี้สภาพก็ ก็ถ้าดูพิมพ์ทรงก็สวยงามสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าเขาจะมีตำหนินะครับ ตำหนิตามใบหน้านิดนึงก็ก็ถือว่าไม่ไม่เรียกว่าเป็นพระสวยสำหรับการประกวดนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพระที่หายาก พอสมควรนะครับเป็นพระที่หายากพอสมควร นอกพื้นที่ไม่ค่อยมีครับมีมีในพื้นที่เนี่ยแหละว่าคงจะสร้างน้อยมาก นะครับอันนี้เป็นเนื้อเป็นพระเนื้อดิน เป็นพระเนื้อดินของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ แต่ผมเทียบดูความเก่าแล้วเนี่ยเทียบกับพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนี่ยเทียบดูความเก่าเลยผมว่าองค์นี้เก่ากว่า น่าจะสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับ ซึ่งสร้างปีไหนนี่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนเพราะว่าพระหลวงพ่อออดเนี่ยไม่มีบันทึกนะครับท่านสร้าง ท่านสร้างไว้ถ้าท่านมีบล็อกท่านก็กดแจกกดแจกกดแจก สมัยก่อนเนี่ยความมัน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 ไม่มีพุทธพาณิชย์แล้วก็พระหลวงพ่อออดเนี่ยไม่มีวาระในการสร้างว่าปีนี้ต้องสร้างเท่าไหร่ ต้องสร้างเท่าไหร่ต้องสร้างกี่องค์อย่างเงี้ยแม้กระทั่งปีท้ายๆเนี่ย แม้กระทั่งปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยยังยังไม่มีประวัติเลยว่าสร้างเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นปีก่อนสองพันห้าร้อยนี่ก็ก็หาก็หาประวัติไม่เจอครับเราก็อาศัยดูความเก่าเอาแล้วก็ แล้วก็เป็นพระ ที่ ที่เราศึกษาค้นคว้ามาแล้วก็แล้วก็ได้จากคนผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ นะครับ บางคนก็ยังมีชีวิตกันอยู่เยอะนะครับเพราะว่าหลวงพ่อกับท่านก็เพิ่งมรณภาพไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนี่เองนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมกันประมาณนี้นะครับพระ นางพญาเนื้อดินหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับตำบลลำตะเสาอำเภอวังน้อยอยุธยา พระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังมากในอดีตนะครับ เนี่ยมีอะไรก็ลองมาปรึกษากันได้นะครับ เนี่ยองค์นี้ผมเนื้อดินเพิ่งเอามาทำคลิปครั้งแรกนะครับก็มาให้ชมกันประมาณนี้นะครับ